หืม ปาท่องโก๋ชิ้นละบาทชุดหนึ่งมียี่สิบชิ้นแล้วโตเสียวปาท่องโก๋จักชิ้นละเท้า เอาชุดหนึ่งแม่นบ่โอเคเดี๋ยวสิจัดการให้อยู่ดอก
บอ
เฮ้อ ง่วยสรุปเสียวสักชิ้นละบาทนี่ หืออีหยังวะหนึ่งโหลบ่
บอ
หนึ่งร้อยชิ้น
บอ
หืมอย่าว่าเถอะเว้ยสิเอาชิ้นเดียวตี เออเออไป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 นั่งท่าก่อนไปเดี๋ยวสิเฮ็ดให้อยู่ดอก เออกูมาแม่นผีบ้าปาท่องโก๋ชิ้นเดียวสิไปอิ่มแนวไหนวะ
เพลง
อ่าอ่าเชิญรับปลาแดกให้แซ่บๆเด้อ
บอ
อุ้ยศูนย์หยังเนาะบ้านนี่ก็บอกว่าเสียวชิ้นเดียวบ่แม่นตีอุ้ย
モカちゃんが教えてくれた。
เออ โอ้ยบ่มีแต่สิแตกแล้วซะบ่
โอ้ข้าก็แค่จะมาแอบจิกปาท่องโก๋สักชิ้นเท่านั้นเองคงต้องเปลี่ยนใจแล้วล่ะนะเพราะข้าจะกินเจ้าแทนยังไงล่ะ <laughs> ติ้งตู้
โอ้ยเป็นหยังอีน้อบักฮาวเอ้ย เฮ้ยบักฮานั่นมันหนีไปทางไหนแล้ววะมึงเห็นมันบ่ฮะ
เอานะไม่ต้องห่วงนะคงจะหนีไปไกลแล้วล่ะมั้ง
เออแต่มันมาทัดใจปาท่องโก๋กูเด้ แม่งเอ้ยขาดทุนอีกแล้ว
อังอังอังตอดเตบไดซึกิโตไลมออื่น อังอังอังตอดเตบไดซึกิเอ้ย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  เฮ้ยเป็นบ้าหรือเปล่าวะมาขวางถนนทำไมอะโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถกูรถกูรถกู
บอ